สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดประกันสังคมช่วยออกจ่ายค่าเทอมลูกผู้ประกันตนด้วยเช็คเงื่อนไขได้เลย เฟซบุ๊ก ถามตอบปัญหามาตรการเงินเยียวยา 5,000 บาทได้ให้ข้อมูลสิทธิ์ที่คนไม่ได้ทำประกันสังคมไม่มีระบุว่าประกันสังคมเป็นการออมเงินภาคบังคับที่รัฐบาลสนับสนุนให้คนไทยทุกคนมีหลักประกันในการใช้ชีวิตมีความมั่นคงในครอบครัวและมีเงินเก็บส่วนหนึ่งเตรียมพร้อมเพื่อการเกษียณจริงๆแล้วประกันสังคมมีกันทั่วโลกแต่ถ้าถามว่าคุ้มไหมจ่ายไปมีประโยชน์อะไรบ้างเรามาเช็คดูกันว่าสิทธิประกันสังคมทั้ง8อย่างมีอะไรบ้าง 1. เจ็บป่วยเบิกได้รักษาพยาบาลฟรีตามโรงพยาบาลที่ระบุเลือกไว้ในบัตรยกเว้นกรณีฉุกเฉินกรณีผู้ป่วยในค่าห้องและค่าอาหารโรงพยาบาลรัฐบาลเบิกได้ไม่เกินวันละ700บาทในส่วนของค่าห้องและค่าอาหารโรงพยาบาลเอกชนเบิกได้ไม่เกินวันละ 2,000 บาท 2. ทำฟันได้อีกผุอุดขุดหินปูนได้900บาทต่อครั้งต่อปี 3. ทุพพลภาพมีชดเชยเงื่อนไขผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบครบ3เดือนภายในระยะเวลา15เดือนก่อนทุพพลภาพในกรณีทุพพลภาพร้ายแรงรับเงินชดเชยขาดรายได้50%ของค่าจ้างเป็นรายเดือนตลอดชีวิต 4. จากไปให้คนข้างหลังรับค่าทำศพ 50,000 บาทรับเงินสงเคราะห์เสียชีวิตเท่ากับค่าจ้างเฉลี่ย2ของเงินเดือนถึง6เดือนขึ้นอยู่กับระยะเวลาส่งเงินสมทบ 5. มีลูกช่วยจ่ายค่าคลอดเงื่อนไขจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า5เดือนภายใน15เดือนก่อนเดือนคลอดบุตรสามารถเบิกค่าคลอดบุตรได้ 13,000 บาทต่อการคลอดบุตร1ครั้งไม่จำกัดจำนวนครั้งผู้ประกันตนหญิงได้รับเงินสงเคราะห์จากการลาคลอดเหมาจ่ายในอัตรา50%ของเงินเดือนเป็นระยะเวลา90วันใช้สิทธิ์ได้เฉพาะบุตรคนที่1และ2เท่านั้น 6. ลูกเรียนช่วยค่าเทอมเงื่อนไขจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า12เดือนเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายยกเว้นบุตรบุญธรรมหรือบุตรที่ยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของคนอื่นได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเหมาจ่ายเดือนละ600บาทตั้งแต่บุตรอายุแรกเกิดจนถึงอายุ6ปีบริบูรณ์สูงสุด3คนต่อครั้ง 7. ตกงานมีเงินให้เงื่อนไขจ่ายเงินสมทบมาแล้ว6เดือนภายในระยะเวลา15เดือนก่อนการว่างงานมีระยะเวลาว่างงานตั้งแต่8วันขึ้นไปต้องไม่ถูกเลิกจ้างในกรณีทุจริตต่อหน้าที่หรือจงใจให้นายจ้างได้รับความเสียหายสิทธิประโยชน์ในกรณีที่ลูกจ้างได้รับเงินชดเชย 50% ของเงินเดือนสูงสุดไม่เกิน180วันคำนวณจากฐานเงินเดือน 15,000 บาทในกรณีลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างงานได้รับเงินชดเชย 30% ของเงินเดือนสูงสุดไม่เกิน90วันคำนวณจากฐานเงินเดือน 15,000 บาท 8. เกษียณไปมีค่าขนมขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ